พาชม Comfy แบบบ้านพิเศษบนพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 71 ตารางวา ค่ะและบริเวณด้านนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของที่จอดรถนะคะ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยค่ะเราทำไว้ให้สามารถจอดรถได้ 1-2 คันเลยนะคะ และบริเวณที่จอดรถก็จะมีหลังคายื่นออกมานะคะ เพื่อกันแดดกันฝนได้นะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่จอดรถเนี่ยค่ะก็สามารถเปิดเชื่อมต่อมาหาโซนด้านข้างบ้านนะคะ ซึ่งโซนด้านข้างเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อรองรับการต่อเติมในอนาคตนะคะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะ เราก็ได้ปูหญ้าไว้ให้แล้ว แล้วก็ลงต้นไทรเกาหลีไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็มีไม้พุ่มขนาดใหญ่นะคะ ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านนะคะ และบริเวณด้านข้างเนี่ยค่ะ ถ้าอนาคตลูกค้าจะดัดแปลงเป็นสระว่ายน้ำเป็นการเฮาส์หรือจะปล่อยเป็นพื้นที่สวนไว้แบบนี้เพื่อรองรับกิจกรรมของสมาชิกภายในครอบครัวก็ยังสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะว่าด้านในบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งไว้แบบไหนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ระบบประตูก็จะเป็นระบบ digital door lock ให้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ 4 ระบบค่ะ ก็จะมีระบบสแกนนิ้วกุญแจคีย์การ์ดแล้วก็รหัสให้นะคะ และบริเวณด้านหน้าด้านแรกของเราก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งบริเวณโซนนี้ค่ะ เราก็จะลงโซฟาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีแล้วก็บิวชั้นวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และด้านข้างก็จะมีกระจกช่องเปิดให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติได้เลยค่ะ และบริเวณโซนห้องรับแขกตรงนี้ค่ะ ก็จะเชื่อมต่อมาหาโซนที่รับประทานอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราวางโต๊ะทานข้าวไว้ให้แล้วนะคะ สามารถนั่งได้ 4-6 ท่านกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะมีชั้นวางของแล้วก็บิวผนังไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีกระจกช่องเปิดบานใหญ่เลยค่ะ เพื่อเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ซึ่งทางด้านนี้นะคะ กระจกช่องเปิดก็จะเชื่อมต่อออกไปหาโซนสวนบริเวณด้านข้างบ้านให้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็สามารถให้เรานั่งชมสวนด้านข้างได้เลยเช่นกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปนะคะ ทางโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราก็จะติดตั้งอ่างล้างมือ แล้วก็กระจกเงาแล้วก็สุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำใต้บันไดนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะ และตรงนี้เราก็จะแบ่งโซนเป็นโซนที่อาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเราแบ่งเป็นโซนให้แล้วติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วห้องน้ำของเราก็ยังกว้างอยู่นะคะสำหรับห้องน้ำนี้ค่ะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราไว้เป็นที่ว่างไว้ให้นะคะ อาจจะดัดแปลงเป็นที่เก็บของหรือจะบิ้วเป็นชั้นเก็บรองเท้าตรงนี้ก็ยังสามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องนอนเล็กข้างล่างของเรานะคะ ซึ่งห้องนอนเล็กข้างล่างตรงนี้ค่ะ จะสามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือจะเป็นห้อง รับแขกก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือถ้าเราไม่ทำเป็นห้องนอน ก็จะดัดแปลงเป็นห้องทำงาน หรือห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ยังสามารถทำได้นะคะ และห้องนี้ค่ะก็จะเชื่อมต่อออกมาหาโซนห้องครัวของเราเล็กๆ ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งเราก็ติดตั้งอ่างล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนด้านนี้เราก็บิวชั้นเก็บของไว้ให้หมดแล้วนะคะ ทางด้านนี้ค่ะก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะคะ และมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้จะติดกับกระจกช่องเปิดด้านข้างที่ไปอยู่โซนสวนนะคะ ซึ่งบริเวณด้านนี้ถ้าเราจะขยายต่อเติมครัวออกไปให้ใหญ่ขึ้นก็ยังสามารถทำได้นะคะ สามารถต่อเชื่อมออกไปทางด้านข้างได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนค่ะ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนเล็กนะคะ ซึ่งห้องนี้เราก็ตกแต่งลงเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องนี้เราก็ลงเตียงขนาด 5 ฟุตไว้ให้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้วนะคะ และทางด้านนี้ก็จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆไว้ให้ หรือว่าจะดัดแปลงเป็น มุมห้องแต่งตัวก็ได้นะคะ ทางบริเวณด้านนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อมาหาโซนห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำเราก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบจบหมดแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วทางด้านนี้นะคะ เราก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อาบน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำในห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นห้องนอนเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กเลยค่ะ ค่ะ เราดูห้องนอนเล็กกันจบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันต่อค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะอยู่ทางโซนด้านนี้เลยนะคะ ห้องนอนใหญ่ของเราก็กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่เราลงเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของอเนกประสงค์นะคะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เก็บของที่เป็นแบบลิ้นชักให้นะคะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะมีกระจกช่องเปิดค่ะ ส่วนกระจกช่องเปิดของเราแต่ละบานเนี่ยค่ะ เราก็จะติดผ้าม่านไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าม่านเราจะติดเป็น2ชั้นให้นะคะ จะมีแบบ ผ้าโปร่งแล้วก็จะมีแบบผ้าจีบให้ค่ะ ส่วนบริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ก็จะวางไว้ให้ตรงด้านนี้นะคะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโซนของ เตียงนอนนะคะ ซึ่งเราวางเตียงไว้ให้ขนาด king size เลยค่ะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะมีกระจกช่องเปิดให้อีกนะคะ บริเวณด้านนี้เราก็จะติดผ้าม่านไว้ให้2ชั้นเช่นกันค่ะ ก็จะมีทั้งผ้าทึบและก็ผ้าโปร่งให้นะคะ บริเวณนี้ก็สามารถเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ห้องได้เลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ ขนาดลงเฟอร์นิเจอร์ให้ครบแล้วนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็ยังเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ และห้องนี้ก็จะมีความพิเศษที่มีห้องน้ำในตัวให้นะคะ ห้องน้ำเราก็จะติดสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบพร้อมจบใช้งานเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่อ่างล้างมือ สุขภัณฑ์แล้วก็กระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่อาบน้ำนะคะ ก็ไม่ได้แคบเลยนะคะ ห้องน้ำเราก็สูงทำให้ห้องดูโปร่งและโล่งมากๆเลยค่ะ ไม่อึดอัดนะคะ เวลาเข้ามาใช้บริการในห้องน้ำของเรา เรานะคะ ห้องน้ำของเรากว้างมากๆค่ะ ส่วนห้องนอนใหญ่ก็กว้างสุดๆเลยนะคะสำหรับบ้านแบบ Comfy ของเราค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ฟางก็พาชมความพิเศษของแบบบ้าน Comfy ครบหมดแล้วนะคะ และสำหรับคลิปหน้าพี่ฟางจะพาไปชมบ้านแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านในโครงการของเราก็ฝากติดตามเพจโครงการ SiranyaPark.Lopburi นะคะ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ 0617871445 ค่ะ